ในขณะที่ฤดูฝนกำลังย่างเข้าใกล้มาในกัมพูชาในขณะนี้ซึ่งเป็นเดือนกรกฎาคม หลายคนอาจจะคิดว่าสถานการณ์การสู้รบในกัมพูชาอาจจะสงบราบคาบลงเป็นการชั่วคราว แต่ว่าความคิดอย่างนั้นอาจจะผิดไปมากทีเดียว เพราะว่าขณะนี้การสู้รบในกัมพูชา การทำลายล้างเผ่าพันธุ์ของชาวกัมพูชาโดยเวียดนามผู้ที่เข้ามารุกรานยังคงดำเนินต่อไป
วิบากกรรมคนเขมร พันปี หลวงพ่อแดงเล่าว่า สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ ก็ยังอึมครึมอยู่ ไม่สู้จะดีนัก ในฐานะที่เราชาวไทย เป็นชาวพุทธ รักสันติ รักสงบ รักในการไม่เบียดเบียนใคร แต่ก็อดวิตกกังวลและสะเทือนใจไม่ได้ เพราะว่าประเทศเขมรนั้น ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว ตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้ว ก็แก้อุปนิสัย แก้เกณฑ์ชะตาชีวิต แก้ดวงบ้านดวงเมืองไม่ได้ จนถึงขนาดว่าบางครั้ง เราก็ไม่เข้าใจชีวิตของคนที่อยู่ในประเทศไทยด้วยกันเอง ว่าทำไมถึงมีความคิดที่ต่างๆกัน โดยไม่คำนึงถึงความทุกข์ ความเจ็บปวด โดยมีต้นตอมาจากประเทศนี้ หรือเพราะว่าประเทศไทยมีกรรม ก็ไม่รู้ จนทำให้แยกไม่ออก ช่วงนี้ประเทศเขมรมีการเสริมกำลังทหารอยู่ตลอดเวลา ไม่เว้นแต่ละวัน ทั้งๆที่มันอยู่คนละประเทศกับเรา แต่เหตุไฉนประเทศไทยจึงด้อยมายาไปเลย คนที่เป็นผู้นำก็ด้อยไปเลย เรื่องของเรื่องคือนับตั้งแต่สมัยโบราณกาลมา ในอดีตเมื่อ 1,000 ปีมาแล้ว มันเป็น 1,000 ปีของคำว่าไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้ ชีวิตของมนุษย์ก่อนหน้าโน้น ชีวิตของสัตว์โลก หรือชีวิตของมนุษย์ มันเป็นวัฒนธรรมของคนมีบุญมาเกิด เป็นคนงดงามทั้งด้านความคิด ทั้งด้านศิลปะ และด้านการให้บริโภคแต่สิ่งที่เป็นมงคลดีไปในโลกหน้า นี่คือ 1,000 ปีก่อนหน้าโน้น แต่ว่าพอมา 1,000 ปีให้หลัง ตามคำบัญญัติของฤาษีได้ปรารภเอาไว้ว่า ยุคหลังพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 มันเป็นยุคของคนมีกรรม เป็นโลกของความเสื่อม โลกของความเสื่อม โลกของคนเสื่อม โลกของคนที่มีจิตวิญญาณเสื่อม มันมีองค์กรของมัน มันจึงมาใช้เวรใช้กรรมเพื่อห้ำหั่นกัน ทุกอย่างยื่นอยู่บนผลประโยชน์ และหาแพะรับบาป แต่ละวันที่ผ่านมามันสะท้อนให้เห็นถึงบทเรียนของชีวิต และความหายนะ แต่บทเรียนนี้ก็ไม่ทำให้คนมีสติปัญญาแต่ประการใด ยิ่งมาเจอสิ่งแบบนี้ ยิ่งเป็นการเติมเชื้อไฟให้ลุกโชน การอยู่กับคนมีกรรมมีเวร มันเท่ากับว่า เรามานั่งกอดกระทะทองแดง ไม่รู้ว่ามันจะล้มใส่เราวันไหน การเกิดมาเป็นมนุษย์มีสองอย่าง คือเกิดมาใช้กรรม กับเกิดมาเพื่อประจานกรรมให้คนอื่นเห็น ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือ คนเขมรมารื้อลวดหนามของทหารไทย บอกว่ามันเป็นที่หากินของเขา เขาจะเข้าไป จึงมานั่งคิดว่าประเทศไทยนี้ เรากำลังรบกับอะไรกันแน่ รบกับคนถ่อย รบกับคนบ้า คนงี่เง่า นี่มันยุคไหนแล้ว แต่เชื่อหรือไม่ว่าโลกแบบนี้มันมีอยู่จริงสำหรับคนในประเทศนี้ หลวงพ่อแดงเล่าต่อว่าคำถามต่อมาคือ แล้วทำไมคนเขมรมันถึงเป็นแบบนี้ เด็กเขมรเข้ามาเรียนหนังสือที่ประเทศไทย ได้รับสวัสดิการอย่างดีจากประเทศไทย แต่มันก็แปลกคือยังมาโจมตีประเทศไทยอีก หรือว่าเขาโจมตีทุกรูปแบบ แบบนี้แสดงว่าเขมรเขาเรียนจบหลักสูตรโคตรมหาวิทยาลัย น่าจะเป็นอย่างนั้น หลวงพ่อแดงเล่าต่อว่า หลวงพ่อเองเคยเกิดในยุคเมื่อ 1,000 ปีมาก่อนแล้ว พอมาเกิดใหม่อีกในชาตินี้ มาสร้างปราสาทหิน หวังเพื่อต้องการจะทำความยิ่งใหญ่ แจ่มแจ้งไขข้อสงสัยให้แก่ผู้คน บนแผ่นดินที่พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ประสูติบนสถานที่แห่งนี้ เขมรมันก็พยายามใช้กลเม็ดไปฟ้องนั่นฟ้องนี่ สุดยอดของการหว่านล้อม แต่เสียอย่างเดียวว่าบุญวาสนาไม่เดินตาม เปรียบเทียบคือวาสนามันไม่ให้รวย สมัยเมื่อ 1,000 ปีก่อน ท่านฤาษีได้พูดเปรยๆเอาไว้ว่าหลังหมดยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แล้ว ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิม คนที่จะมาเกิดบนแผ่นดินเขมร จะมีแต่คนถ่อย คนซาม คนไม่มีวัฒนธรรม คนไม่มีชนชั้นวรรณะ คนไม่มีหัวนอนปลายเท้า มันเป็นตั้งแต่ขี้ข้ายันเจ้านาย มันเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่ 1,000 ปีแล้ว คนที่เกิดมามีแต่คนบาปกลับชาติมาเกิด มาใช้กรรมใช้เวร ทนทุกข์ทรมาน ไม่ว่าทุกข์เพราะผู้นำ ทุกข์จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ จีนเทา ผสมกัน วิบากกรรมครานั้น ส่งผลให้แผ่นดินนี้ต้อนรับแต่คนมีกรรมมีเวร หลั่งไหลมาเกิด บนดินแดนนี้อยู่ตลอดเวลา พอคนนั้นตาย คนใหม่ก็มาแทนอยู่อย่างนี้ ทำให้ชาวบ้านชาวเมืองคงจะรู้คำสาป จนมีการทำพิธีกรรมลบคำสาปที่ปราสาทนครวัด เพื่อให้คำสาปอันตรธานหายไป เพราะเขาเชื่อว่าคำสาปส่งผลจริงๆ แต่กลับโดนฟ้าผ่าตายหลายคน แต่สำหรับหลวงพ่อที่เกิดในยุคนั้น มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคำสาป แต่มันเกี่ยวกับอุปนิสัยและการกระทำของเขาเอง นิสัยไม่รู้บุญคุณคน มาขอข้าวกินคนไทย มาอาศัยแผ่นดินไทยทำมาหากิน พอโตมาก็จับปืนมายิงทหารไทย มาเรียนที่ไทย มารักษาที่ไทย มาทำงานที่ไทย พอวันหนึ่ง ประเทศนี้กลับมาทำร้ายประเทศที่เคยให้ที่พักพิง เคยให้ข้าวปลาอาหาร เคยให้เงินให้ทองไปหล่อเลี้ยงชีวิต อุปนิสัยแบบนี้ เพียงแค่คิด เพียงแค่กระทำต่อบุคคลที่ให้ข้าวปลาอาหาร ให้ชีวิต อันนี้แหละเรียกว่าคือการเนรคุณ ไม่ต้องไปพูดถึงคำสาปหรอก แค่นี้ก็เกินพอแล้วคำว่าเนรคุณสำหรับประเทศนี้ ถูกต้องแล้ว หลวงพ่อแดงเล่าต่อว่าคำสาปสมัยโบราณนั้นทรงไว้ซึ่งอมตะ ตามที่ฤาษีพูดว่าต่อจากนี้ไปประเทศนี้จะหาความสุขไม่ได้ จะมีแต่การรบรา ปลิ้นปล้อน หลอกลวง เป็นหอกข้างแคร่ของประเทศไทย จริงๆ มันน่าจะดึงแม่น้ำโขงมาขวางกั้นแนวชายแดนไทยเขมร ตลอดจนถึงจังหวัดตราดเสียจะได้ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกัน หลวงพ่อแดงเล่าต่อว่า มีคำโบราณคำหนึ่งที่กล่าวเอาไว้ว่าพนมเปญจะละลายคำว่าละลายหมายความว่ามันไม่มีกระดูกสันหลัง มันไม่มีแก่น มันไม่มีสาระ พึ่งใครก็ไม่ได้ พึ่งความดีก็ไม่ได้ ที่เห็นเห็นกันอยู่เวลานี้แค่เปลือกนอกเท่านั้น แต่เปลือกในมันถูกครอบด้วยวิบากกรรมอันร้ายแรง แม้แต่พระแม่ธรณียังเบือนหน้าหนี เอาแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาไว้ในประเทศ เอาไว้หลอกลวงคน สร้างความเสียหายมหาศาล มีหนำซ้ำไปขโมยรั้วลวดหนามของไทยไปขายอีก อะไรมันจะขนาดนั้น คนประเทศนี้ ดังนั้นเราคงจะทนพวกนี้ไปอีกนาน นานจนถึงยุคพระศรีอาริยเมตไตร เพราะคงไม่จบง่ายๆ คนไทยเราต้องทำใจ แต่ขอให้เราหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล จะได้ไม่ต้องไปทุกข์กับสิ่งนี้ อย่าประมาทการสร้างบุญ ปล่อยนกปล่อยปลา ถวายสังฆทาน สวดมนต์ไหว้พระ เคารพพระสงฆ์องค์เจ้า อย่าดูแคลน เพราะว่าลูกปืนเขมร มันจะมาตอนไหนก็ไม่รู้ จะไปตกที่ไหนก็ไม่รู้ เราอยู่ใกล้พวกผีหาซาตาน เราต้องไม่ประมาท ไว้ใจไม่ได้ เพราะภพชาติของเขามาจากภูมิของอสูรกาย ภพภูมิปีศาจ หลวงพ่อแดงเล่าต่อว่าเมื่อ2-3 วันก่อน มียักษ์ตนหนึ่งหน้าตาดุดัน ปรากฏตัวขึ้นมาอยู่แถวแถวเขาพระวิหาร วันก่อนก็ปรากฏตัวของสาง วันก่อนก่อนนู้นก็ปรากฏตัวของหงปลาย คือวิญญาณเหล่านี้มันมีอิทธิพลทำให้คนที่ไม่มีศีลธรรม ตกอยู่ภายใต้อำนาจของเขาได้ ต้องระวัง ประกอบกับคนไทยบางคนก็อยู่ในช่วงดวงตก ส่งผลให้มีอันเป็นไป ไม่สามารถป้องกันได้ทั้งหมด และจะมีคนกลุ่มหนึ่งจะต้องตายในภาวะสงคราม เพราะมันถูกกำหนดไว้แล้ว ตั้งแต่มนุษย์เกิดมา มันเป็นกราฟชีวิตของคน ต้องยอมรับไปตามเหตุตามปัจจัย หลวงพ่อแดงเล่าต่อว่า กราฟชีวิตของสัตว์โลก ให้สัตว์โลกยอมรับวิบากกรรมนี้ เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยเชื่อ แต่มันก็เป็นจริง ดังนั้นสงครามไทยเขมรที่มันเกิดขึ้นนี้ เพราะว่าสัตว์โลกบางกลุ่มต้องจบชีวิตลงเพราะภัยสงคราม วันดีคืนดีก็จับปืนมาสู้รบกัน